อาณาจักรหรู ริต้าศรีริต้า หลังแต่งไฮโซกร อยู่กินสามี สั่งเก็บเป็นความลับศรีริต้าเจนเซ่นเปิดคฤหาสน์หมื่นล้านครอบครัวกรณรงค์เดชใหญ่โตสุดอลังการ ขนาดแม่บ้านยังใส่เครื่องประดับยี่ห้อหรู เป็นอีกหนึ่งสาวชีวิตดีดีสำหรับศรีริต้าเจนเซ่นที่ตอนนี้ชีวิตรักและชีวิตครอบครัวลงตัวสุดๆ หลังแต่งงานกับกรณรงค์เดชและมีน้องกวินบุตรชายที่เป็นโซ่ทองคล้องใจเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการดังได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุมเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือกที่ใครๆคิดว่าริต้าชีวิตเหมือนเจ้าหญิงมีแต่ความสุขแต่ใครจะไปรู้ว่าชีวิตเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนกันและในเวลาที่ริต้ามีความรักเธอเป็นคนโรแมนติกมากๆทำทุกอย่างเพื่อคนรักได้ส่วนความรักระหว่างศรีริต้ากับคุณกรณรงค์เดชรับเคยคบกันตอนเด็กแต่เพราะเป็นข่าวจึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจเป็นพี่น้องกันพอมาคบกันอีกครั้งทั้งคู่ไม่อยากเป็นข่าวจึงทำให้ความรักครั้งนี้ต้องหลบซ่อนและกว่าจะปรับจูนเข้ากันได้ผิดใจกันหนักจนไม่อยากเชื่อว่าจะหนักขนาดนี้ถามเรารู้สึกแบบชีวิตฉันเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายไหมริต้าศรีริต้าริต้าไม่ได้มีความเป็นเจ้าหญิงเลยมีความกวนๆด้วยซ้ำถามทุกคนมองว่าริต้าต้องเป็นคนที่มีความสุขทุกวินาทีแน่เลยแต่จริงๆชีวิตที่ผ่านมามันมีความยากเย็นมีโมเมนต์ที่โหดเหลือเกินด้วยเหมือนกันกับคุณกรณ์เองตอนนั้นเจอกันอย่างไรริต้าศรีริต้าจริงๆเราเคยคบกันตอนเด็กๆค่ะแต่มันเป็นข่าวเร็วมากเลยค่ะเราเลยขอเป็นพี่น้องดีกว่ากลับมาคุยกันใหม่รอบนี้กลัวเป็นข่าวอยู่หรือเปล่าต้องหลบซ่อนขนาดไหนริต้าศรีริต้าไม่อยากเป็นข่าวรอบนี้เราต้องเก็บทุกอย่างเป็นความลับไปร้านอาหารอะไรเราก็ไปที่คนน้อยๆเที่ยวต่างจังหวัดเราก็ไปคนละไฟบ้างอะไรแบบนี้ค่ะเรามีความกังวลเราจะเข้ากับเขาได้ไหมเขาก็ดูไฮโซบินเครื่องบินส่วนตัวแล้วมีผิดใจอะไรกันไหมในช่วงปรับตัวริต้าศรีริต้ามีค่ะผิดใจกันหนักมากไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะผิดใจกันแบบนี้ริต้าศรีริต้าส่วนความเป๊ะของเขาคือเราเป็นความมีระเบียบระดับหนึ่งนะคะแต่พอไปเจอเขาคือจบเลยและหากย้อนกลับไปก่อนณรงค์เดชยอมรับเตียงหักจริงเซ็นหย่าภรรยาสาวไฮโซน้องเล็กณภาพรโพธิรัตนังกูลมาได้ห้าเดือนแล้วหลังจัดงานแต่งสุดหรูอลังการเมื่อกลางปีกลายได้สามเดือนก็แยกกันอยู่แต่เพิ่งหย่าขาดอย่างเป็นทางการเหตุเพราะไม่เข้าใจกันปัดข่าวลือไม่มีมือที่สามยืนยันพยายามปรับตัวเข้าหากันเต็มที่แล้วโดยคุณหญิงแม่ยังให้กำลังใจบอกเมื่ออยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแม่แต่คงเหลือแต่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน